สวัสดีครับนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับคุณครูนะครับ ในรายวิชาภาษาไทยนะครับ ให้จากที่เราอ่านเนื้อเรื่องของคนร้ายรถตู้นะครับ ถ้าใครยังไม่ฝึกอ่านวันนี้นะครับครูอยากให้นักเรียนลองกลับไปฝึกอ่านอีกสักหนึ่งทีในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดของเรากันเลยนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ เขาบอกว่าคำสั่งนะครับหัดอ่านให้คล่อง แล้วระบายสีดาวนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูนะครับสัก3เที่ยวนะ พร้อมแล้ว1 2 3คำแรกนะข่าว รถตู้ นักสืบ มืดสลัว บังคับ คนร้าย ตำรวจ หมวก สะพานลอย หนี โทรศัพท์ โมโห อันตราย หวาดผวา แอบ อีกหนึ่งทีนะครับหนึ่งรอบนะครับคำแรกนะ ข่าว รถตู้ นักสืบ มืดสลัว บังคับ คนร้าย ตำรวจ หมวก สะพานลอย หนี โทรศัพท์ โมโห อันตราย หวาดผวา แอบ อีกหนึ่งทีรอบสุดท้ายนะครับ ไปอย่างรวดเร็วอ่านพร้อมไปพร้อมกับคุณครูเลยนะอ่านรอบนี้1 2 3ข่าว รถตู้ นักสืบ มืดสลัว บังคับ คนร้าย ตำรวจ หมวก สะพานลอย หนี โทรศัพท์ โมโห อันตราย หวาดผวา แอบ ครับให้นักเรียนลองฝึกอ่านให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะและให้ผู้ปกครองระบายสีดาวให้นักเรียนนะครับถ้าทำดีมากเอาไปเลย3ดาวนะครับ เดี๋ยวมาดูแบบฝึกหัดด้านล่างนะครับคำสั่ง เขียนคำศัพท์ลงในช่องว่าง เขียนคำศัพท์ลงในช่องว่างนะครับ มาครับคำแรก สะกดตามด้วยนะ เดี๋ยวรอบนี้จะสะกดด้วยนะ รถตู้รอโอถอรถ ตออูตูตูไม่โทตู้เขียนเลยครับรถตู้นะ เราก็เขียนเลยรถตู้ ครับ คำต่อมา ขออาวอขาวขาวไม่เอกข่าว ขออาวอขาวขาวไม่เอกข่าวนะครับ เลยข่าว นะคำที่3ครับ มืดสลัว มออือดอมืด สออะสะ หอลออัว หลัว มืดสลัวนะครับ กดแล้วเขียนเลยครับมืดสลัวสไลด์ไม่มีนะมืดสลัวเขียนตามเลยนะครับ ด้านล่างครับ คำแรกครับ คนร้าย คนร้าย คอโอนอคน รออายอรายรายไม่โทร้ายคนร้าย เขียนเลยคนร้ายนะครับ ต่อมาครับ ข้อที่5นะครับ คำว่า ตำรวจนะครับตออำตำรออัวจอรวด ตำรวจนะครับเขียนเลยตำรวจ ตำรวจเขียนอย่างนี้นะใครอยากเป็นตำรวจไหมเอ่ย หรืออยากเป็นคนร้ายครับ คำต่อมาคำที่6คำว่า หมวกครับหมวกนะตรงนี้หมวก สะกดตามคุณครูนะครับ หอมออัวกอหมวก หอมออัวกอหมวกนะครับเขียนเลย คำว่าหมวกนะครับ ต่อมาครับ คำที่7ครับคำว่าโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์นะครับสะกดตามครูทอโอโทรอละสออะพอศัพท์โทรศัพท์ โทรศัพท์ครับ มาแล้วครับโทรศัพท์นะครับ คำต่อมาครับคำว่าบังคับ อ่านว่าบออะงอบัง คออะบอครับ บังคับ เลยบังคับนะครับ คำต่อมาครับคำสุดท้ายคำว่านักสืบอ่านว่านออะกอนัก สออือบอสืบนักสืบนะครับ เดี๋ยวนะครับไปที่หน้าต่อไปเลยนะหน้าที่33นะครับ บอกว่าเรียนรู้คำศัพท์นะครับ เติมคำตัวอักษรนะครับและสระที่หายไปให้ถูกต้องจะมีคำศัพท์อยู่ในกรอบด้านขวานี้นะครับ ให้นำมาเติมในด้านซ้ายและเอามาเติมด้านขวานะเป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างข้อที่1นะครับคนร้ายเนี่ยเขาเอาคำว่าคนร้ายมาเติมใส่นะครับดูภาพด้วยนะเอาคำแรกคำว่าลองสะกดคำศัพท์สิขออาวอขาวขาวไม่เอกข่าวขาวน่าจะเป็นภาพไหนครับ ภาพนี้ไหมนี่ภาพที่4ตัวอะไรหายไป ตัวอะไรหายไปครับ วงมาด้วยขอไข่หายไปเห็นไหม ก็เติมขอไข่ลงไปอย่างเดียว ครับขออาวอขาวขาวไม่เอกข่าวนะครับ ต่อมาคำที่3เลยตออำตำรออัวจอหลวด ตำรวจ ตำรวจคือภาพไหนครับมีทั้งหมด8ภาพนะครับ ภาพที่2นะครับตัวอะไรหายไปต่อเต่าหายไปต่ออำตำตัวอะไรหายไปอีกตัวหนึ่ง รอเรือเห็นไหมครับ ต่อเต่ากับรอเรือหายไป รอเรือนะครับ ตำรวจ ต่อมา เดี๋ยววงก่อนนะจะได้ไม่ลืม คำว่ารถตู้นะครับรถตู้ รอโอทอรถตออูตูตูไม่โทตู้นะครับวงไปเลยรถตู้นะครับ น่าจะเป็นภาพไหนภาพที่6ครับตัวอะไรหายไป รอเรือใช่ไหมครับรอเรือ กับต่อเต่านะครับ ต่ออูตูไม่ตัวตู้เห็นไหมครับ ต่อมาครับ คำที่1 2 3 4 5แล้วโทรศัพท์ทอโอโทรอละสออะพอศัพท์โทรศัพท์เอาไปเติมเลยโทรศัพท์คือไหน น่าจะเคยเล่น ภาพที่7ครับ โทรศัพท์นะโททอทอทหารหายไปกับสอสลาเห็นไหมครับ โทรศัพท์เนาะ ต่อมาคำ ที่6นะครับโมโหมอโอโมหอโอโห โมโหนะครับโมโหคือคำไหนน่าจะเป็นคำไหนมีสระโอแน่นอน อันนี้เหลือนี้ นี่นะโมโหมอม้าหายไปกับ หอหีบนะครับ โมโห เจ้าโจรเนี่ยมันโมโหใช่ไหมครับ ต่อมาครับข้อที่8นะครับ ข้อที่7สิ คำว่าแอบครับอแอบอแอบนะครับคำว่าแอบ ตัวอะไรหายไปออ่างนั่นเองครับ คำสุดท้ายครับ คำว่า ปากซอยนะครับปอากอปาก ซออยซอย ปากซอยนะครับ คำว่าปากซอย ลองตัวปอปลาหายไปกับซอโซ่นั่นเองครับ ปากซอย ต่อมาด้านล่างนะครับ เรียนรู้คำศัพท์นะครับเรียนรู้คำศัพท์ บอกว่าให้เลือกคำต่อไปนี้มารวมกันให้เหมือนกับคำศัพท์ในช่องซ้ายมือนะครับ ให้เลือกคำจาก เห็นไหมเลือกคำให้ระบายสีให้เหมือนกับคำด้านซ้ายมือเห็นไหมคำว่าคนดีเขาก็ระบายสีคำว่าคนกับคำว่าดีเห็นไหมครับ อ่ะ ต่อมาคำที่สอง ครับคนดีเขาใช้ไปแล้วนะครับคำว่าขอทานนะครับขอทานระบายสีเลย ระบายสี ขอทานขออขอแน่นอนอันนี้นี่กับทออายอทานใช้สีนะลูกครูไม่มีสีในคอม นะครับ แต่นักเรียนก็เอามาเขียนในคำที่สองนะครับ ขอทานขออขอทออานอทาน เสร็จแล้วก็ระบายสีนี้ด้วย ระบายสี นี่นะ ขอทานแล้วครูใช้คำขีดแล้วกันคำต่อมาครับคำที่สาม เศร้าใจนะครับเศร้าใจเศร้านี่ครูเจอคำว่าเศร้าแล้ว เศร้าใจ อาจจะเกิน เศร้าใจนะครับเราก็เขียนเลย สอรอเอาเสาเสาไม่โทเศร้านะครับ จอไอใจ แล้วก็ขีดชื่อ นะครับ ต่อมาคำว่าสออีสีดออำดำเอาสีเอานี่คำว่าสีกับคำว่า ดำดออำดำนะครับเขียนเลยสีดำ สออีสีดออำดำ เสร็จแล้วก็ขีดค่าไว้ จะได้ไม่ลืมนะครับ ต่อมาสุดท้ายแล้วคำว่าปออีดอปิด หอนออาหนาหนาไม่โทหน้าปิดหน้านะครับ ปิดหน้านี่อยู่นี่ปออีดอปิดนออาหอนออาหนาหนาไม่โทหน้านะครับ ปิดหน้านะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับในหน้าที่33นะครับ ต่อมาหน้าที่34นะครับ มาเรียนรู้คำศัพท์ต่อนะครับเลือกคำที่กำหนดให้ เติมลงใต้ภาพให้ถูกต้องนะครับคำแรกนะครับ กดตามคุณครูเลยนะครับชออาชารออีลี ชาลี คำที่สองนะครับมออีมีนออานา มีนา คำที่สามครับปรออีปรีดออาดาปรีดา คำที่สี่ครับ รอโอถอรถตออูตูตูไม่โทตู้ รถตู้นะครับ คำสุดท้ายครับคอโอนอคนรออายอรายรายไม่โทร้ายคนร้ายนะครับอ่ะลองมาเติมคำครับ คำแรกครับชารีน่าจะเป็นภาพไหนครับ ชารีคือคนไหนครับถ้าใครจำไม่ได้นี่ไปดูเนื้อเรื่องด้านบนเลย นี่ ชารีใส่เสื้อลายมีนาใส่เสื้อม่วงปรีดาใส่เสื้อฟ้านะครับ ชารีใส่เสื้อลายคือคนไหนครับ คือคนที่5นี่ครับชารีชออาชารออีรีนะครับ และขีดค่าชาลีไปก่อนเดี๋ยวลืมนะครับ ต่อมาคำว่ามีนามีนาใส่เสื้อสีม่วงนี่ไง มออีมีนออานานะครับมีนา ต่อมาคำที่3ครับปรออีปีดออาดาปรีดานะครับปรีดาคือคนที่1นี่ภาพที่1ปรีดานะครับ ต่อมาครับ คำที่4นะครับคำว่ารถตู้นะครับรถตู้คือ ภาพที่2รถตู้นะครับ ต่อมาคำสุดท้ายคนร้ายนั่นเองนะครับคนร้ายภาพนี้นะครับคนร้าย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับปรีดา รถตู้ คนร้าย มีนา ชารีครับผม เดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับ จากที่เราอ่านเนื้อเรื่องนะครับเราจะมาลองจับใจความกันนะครับ และเติม ข้อความที่หายไปนะครับ บอกว่าจับใจความ อ่านเรื่อง คนร้ายรถตู้ แล้วเติมคำลงในช่องว่างให้ตรงตามเนื้อเรื่องนะครับ ข้อที่1นะครับเขาบอกว่าชารีเจอรถตู้ใช่ไหมครับคันหนึ่งที่ปากซอย ข้อที่2นะครับเขาบอกรถตู้มาจอดเวลาไหน ย้อนไปดูซิจากที่เราอ่าน นะครับ รถตู้นะครับจะมาจอดเวลาไหน นี่เห็นไหมนี่เจอรถตู้ที่หน้าปากซอย2วันแล้ว รถตู้ มาคันนี้เนี่ยมาจอดอยู่ตั้งแต่ตอนอะไร นี่ ตอน เย็นนะครับเขาบอกตอนไหนก็ตอนเย็นนี่ครับยอเอะนอเย็นนะเราลงไปเติมเลยนะครับเวลาอ่านเนี่ยเรา ต้องพยายามจับใจความนะครับอ้าวเวลาเย็นนะครับ เวลาตอนเย็นสิ ตออนอตอนด้วย ตอนเย็นนะครับ ข้อที่3เขาบอกว่าชารีปรีดาและมีนาวางแผนว่ายังไง วางแผนว่าอะไรลองย้อนกลับไปดูสิครับ จะไปทำอะไรครับ แอบดูใช่ไหมนี่บอกว่าค่ำวันนั้นชาลีและปรีดากำลังแอบดูรถตู้อยู่นะครับ นะ วางแผนว่าจะไปแอบดูนะครับ จะไปแอบดูรถตู้ เราก็เขียนเลย จะไปแอบดู คุณพ่อข้อที่4คุณพ่อให้คำแนะนำว่าอะไรครับ ว่าให้ไปทำอะไร ให้แจ้งตำรวจนะครับหอไอไหไหไม่โทรให้ตออำตำ ให้อย่างนะให้แจ้งจอเองอแจงไม่โทรแจ้ง ตออำตำรออัวจอรวดใช่ไหมครับให้ไปแจ้งตำรวจก่อนนะครับ ต่อมาครับข้อที่5นะครับ คนขับรถตู้ใส่อะไรปิดหน้าครับ ใส่อะไรหมวกครับหมวกสะกดยังไงหอมออัวกอหมวกปิดหน้านะครับ ข้อที่6ครับ จุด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  เป็นคนโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจครับใครเป็นคนโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ ใครครับย้อนกลับไปดูซิ นี่เด็กๆทุกคนเริ่มเห็นด้วยชาลีไม่รอช้าเขารีบยกโทรศัพท์ขึ้นโทรไปที่สถานีตำรวจทันทีนะครับนี่ใครครับ ชาลีนะครับชาลีเป็นคนโทรแจ้งนะ ก็เติมลงไปเลย ชาลีนะครับ ต่อมาข้อที่7ครับเหตุการณ์นี้จบลงอย่างไรครับ เหตุการณ์นี้จบลงอย่างไรนักเรียนลองเขียนสิ จบลงอย่างไรครับ คน รถตู้เป็นไงครับรถตู้เราอดทรถตู้เป็นไงครับขับหนี ไปก่อนตำรวจจะมานะครับ ขับ หนี หอนอยหนีไปก่อน คุณตำรวจจะมาใช่ไหมครับตำรวจ มาถึงใช่ไหมครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ จากที่เราอ่านจับใจความนะครับมาต่อกันที่หน้าต่อมาเลยนะครับ จับใจความ เขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ตรงกับเนื้อเรื่องนะครับคนร้ายรถตู้ แต่ถ้าเครื่องเขียนเครื่องหมายผิดเนี่ยหน้าข้อความที่ผิดนะข้อไหนไม่ตรงกับเนื้อเรื่องเราก็เขียนผิดนะครับถ้าข้อไหนตรงให้เขียนถูกนะครับ มาข้อที่1เลยนะครับอ่านตามคุณครูนะ คนขับรถตู้ ลักพาตัว ชาลี และมีนาใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะเขายังไม่ได้ลักพาตัวไปนะครับ ข้อที่2ครับ ชาลี เจอรถเก๋ง คันหนึ่ง ที่หน้าปากซอย ใช่ไหมครับเจอรถเก๋งใช่หรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะเจอรถอะไร รอโอทอรถตออูตูไม่โทตู้ไงเจอรถตู้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่กาผิดนะครับ ข้อที่3ครับ ปรีดาทะเลาะกับชายขับรถตู้ใช่ไหมปรีดาทะเลาะหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ปรีดาเห็นไปเจอกันอยู่ไปช่วยกับ ชาลีแล้วก็มีนาใช่ไหม ต่อมาข้อที่4ครับ คนขับรถตู้ใส่หมวกสีดำปิดหน้า คนขับรถตู้ใส่หมวกสีดำปิดหน้านะครับ ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับคนขับรถตู้น่ากลัวมากใส่หมวกสีดำปิดหน้านะครับ ใส่เครื่องหมายถูกนะครับ ข้อที่5ครับ คุณพ่อแนะนำ ให้ชาลี โทรศัพท์ ไปแจ้ง ตำรวจใช่ไหมครับ ถูกต้องครับใช่นะ ต่อมาข้อที่6ครับ ชายหมวกดำ ต่อสู้ กับเจ้าหน้าที่ ตำรวจ ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เป็นไงเขาขับหนีนะครับ ต่อมาข้อที่7ครับ ตำรวจ จับคนขับ รถตู้ ไปโรงพัก ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะ คนร้ายไปไงหนีไปก่อนที่คุณตำรวจจะมาถึงเสียอีกนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ7ข้อนะครับ เดี๋ยวลองมาสะกดคำกันบ้างนะครับ เดี๋ยวนะข้อนี้ครูให้นักเรียนฝึกทำด้วยตัวเองแต่ครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะคำด้านซ้ายให้นักเรียนลองหานะครับตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าชื่อว่าสะกดคำเกมปริศนาอักษรซ่อนคำนะครับ คำแรกนะครับเขาบอกว่าขโมยคำว่าขโมยเขาก็ไปหาคำว่าขโมยวงไว้เห็นไหมครับ ห้ามวงคำอื่นนะ ขโมยนะครับต่อมา ข้อที่2คำว่าคอโอนอคนรออายอรายรายไม่โทร้ายนักเรียนลงไปหาเองนะครับ คำต่อมาครับรอโอถอรถ ตออูตูตูไม่โทตู้ รถตู้ คำต่อมาครับ อแอบอแอบดออูดู แอบดูนะครับต้องมีสระแอนำออ่างแล้วก็บอใบไม้ตามมานะครับ ต่อมาครับคำว่าตำรวจนะครับตออำตำรออัวจอรวดนะครับตำรวจหาคำให้เจอครับ ต่อมาครับโทรศัพท์นะครับทอโอโทลออะละสออะพอศัพท์โทรศัพท์นะครับ คำต่อมาครับคำว่าหมวกครับหอมออัวกอหมวกนะสะกดไปด้วยนะครับ ต่อมาครับ คำว่าจอดครับจออดอจอดครับ คำถัดมาครับ ตกใจ ตออกกอตกจอไอใจตกใจนะครับ คำถัดมานะครับ สถานีสออะสะถออาถานออีนี สถานี คำถัดมาครับ ผวานะครับผออะผะ หอวออาหวาผวานะครับ ต่อมาพงก ผออะผะหองออกกองก ถัดมานะครับคำว่าสลัว สออะสะหอรออัวหลัวนะครับสลัว ต่อมาครับคำสุดท้ายคำว่าสมองสออะสะหอมอองอหมองนะครับนักเรียนลองฝึกหานะครับ นะ หาแล้ววงคำนี้จะได้ไม่ลืมนะครับ ตัวอย่างเช่นครูเจอคำว่าคนร้ายเนี่ยคำที่สองเนี่ยครูก็วงไว้ทับกันได้นะคนร้ายเสร็จแล้วครูก็วงคนร้ายเนี่ยเห็นไหม เหมือนกันอย่างรถตู้อ่ะครูช่วยอีกแล้ว รถตู้อ่ะครูเจอแล้ว รถตู้อยู่ไหนรถตู้ลองช่วยครูหาสิ รถตู้นะครับ นี่ครูเจอแล้วรถตู้ครูก็วงไว้ เห็นไหมวงไว้เหมือนกันนะครับนักเรียนลองฝึกหาด้วยตัวเองนะครับ เสร็จแล้วส่ง เสร็จแล้วก็ พักผ่อนนะครับ ฝึกอ่านหนังสือเยอะๆนะครับ จะได้อ่านเก่งๆนะครับ อย่าลืมท่องสูตรคูณให้ครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ